สวัสดีครับ ผมเอกจาก Chiang Mai Tour Center มาแฮมแล้วครับผม วันนี้มาตี้นาครับผม มาดูเปิ้นไถพรวนนะครับ ไถปรับเกตหน้าดาเรียบร้อย ต่อไปก็จะเริ่มวางแผนนะครับ ว่าจะปลูกอะไรอย่างก่อนดี ที่โดยรอบข้างนี่จะปลูกต้นยานะครับผมใบยาสูบ ต้นหอมหัวใหญ่ ข้าวนาแปลงนี้ดีครับค่อนข้างดีเพราะว่าปลูกข้าวปีละ3 ครั้ง น้ำดีมากครับผม อ๋อจะเห็นภูเขา ตังปูนนะครับผมตังสุดขอบนะฮะ จะเห็นเขาสองลูกที่มาบรรจบกันนะครับ อันนั้น ด้านล่างนะครับจะเป็นถนนเข้าไปครับเลาะเข้าไปเมืองวิน ไปคุณ โครงการหลวงนะฮะที่มีดอกซากุระนะครับผม แล้วไปพดถึงดอยอินทนนท์นะฮะ เส้นทางธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างงามมากครับ ถ้าใครชอบธรรมชาตินะไม่อยากไปทางปกตินะฮะ ทางปกติก็คือทางที่จะต้องไป จอมทองนะแล้วเลี้ยวขวาขึ้นดอยอินทนนท์แต่นี่คือ เส้นทางลัด ถนนนะ100%เลยครับธรรมชาติ 100% จะผ่านทุ่งกาแฟผ่านหมู่บ้านชาวเขา เผ่ากะเหรี่ยงและผ่านหมู่บ้านม้ง เส้นทางค่อนข้างงามครับ ผ่านไกลๆปูนนะครับผมเป็นทิวดอยของดอยสุเทพครับ ที่แปลงนี้นะครับผมมันสุดยอดแห่งสุดยอด คือว่า อยู่ที่แปลงเนี่ยจะหันดอยอยู่3ดอย 1ดอยอินทนนท์ 2ดอยแม่วาง 3ดอยสุเทพ อากาศค่อนข้างดีครับปลอดโปร่งแจ่มใสครับ เหมือนที่แปลงเนี่ยคล้ายๆอยู่จุดศูนย์กลางเลย งามครับ ใครชอบที่แบบธรรมชาติเนี่ยนะเบื่อความวุ่นวายนะ ขอไปอยู่ตามทุ่งตามนาพวกครับอยู่ตามแพะตามดอยสูดอากาศดีๆครับผม นะฮะ นะ ตีแปลงนะเข้าไปไกลๆปูนนะครับจากนี้ไปกับประมาณ1 ชั่วโมงครับขึ้น สู่ดอยอินทนนท์ระหว่างทางเนี่ย 100% ธรรมชาติ 100% งามครับ งามขนาด ไร่กาแฟเนาะผ่านไร่กาแฟผ่าน ดอก พญาเสือโคร่งหรือว่าซากุระไทยแลนด์นั่นนะครับ และขึ้นโครงการหลวง พดยอดดอยอินทนนท์เลยครับงามครับผม โอเคนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปจากเอก Chiang Mai Tour Center ครับสวัสดีครับ อ๋อถ้าใครอยากจะเช่ารถเดี๋ยวบอกนะครับ 0871775184 มีทั้งรถตู้รถ CRV นะครับผม สวัสดีครับ 0871775184 เอก Chiang Mai Tour Center ครับสวัสดีครับ